อาจารย์ครับจริงหรือเปล่าครับผมเห็นอาจารย์หลายๆสำนักเขาพูดกันว่า พ่อขุนแผนเล่นของเนี่ยก็ชอบ burn ด้วยจริงหรือเปล่าครับอาจารย์
burn ก็ตัวมันเลยเด้ขุนแผนก็ไม่ burn หรอก
โอ้โหอ้าวอย่างนี้ก็เข้าใจกันผิดสิครับอาจารย์
เพราะขุนแผนเขาเคร่งครัดในเรื่องมนต์คาถา ตอนขุนแผนติดคุกเนี่ยเขาเรียกขุนแผนติดคุกเนี่ย
อ้าว อ่ะฮะ
ผมยังตัดไม่เข้าอ่ะ
อ่ะฮะ
ตัดไม่ได้โกนหนวดไม่ได้ต้องให้อาจารย์คงอ่ะมาตัดให้
ครับอาจารย์
เขาไหนเหนียวขนาดนี้แล้วก็เสกหายตัวออกจากคุกมาได้แหกคุกอ่ะขุนแผนแหกคุกอ่ะ
โอ้โหแปลว่าไอ้คนพูดมันรู้ไม่จริงอาจารย์
มันรู้ไม่จริง
ก็เข้าข้างตัวเองครับพูดอย่างนี้ฮะ
เพราะว่า ฤดูผู้หญิงถือว่าของต่ำนะ
มันก็เป็นของสกปรกอ่ะ
ถ้าคุณลงหนังเหนียวมาเนี่ยเขาลูกปืนแช่
ใช่เมน
เม็ดแล้วยิงเหลือไหมกระจาย
ไม่น่าเหลือนะ
คุณลงคงกระพันเนี่ยใครๆก็รู้วิธีแก้มันก็มี
คือการคัดของใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องก็คุณหนังเหนียวกูได้ใบสั่งฆ่ามากูจะฆ่ามันยังไง
โอ้โหอาจารย์แปลว่าคนโบราณเขาเคร่งครัดมากเลยสิครับ
ก็เขาเอาไปประหารยิงไม่เข้า
อ๋อใช่ใช่ใช่
เขาก็ต้องคุยแล้วตกลงจะเอาแบบตายแบบง่ายๆหรือจะเอาแบบแทงตูด
แปลว่าเรื่อง burn ก็เป็นเรื่องของคนสมัยนี้คนสมัยโบราณเขาไม่ทำใช่ไหมครับอาจารย์
ก็สมัยนี้มันไม่มีอะไรมันเอาตัวอย่างมาจากฝรั่งไง
โอ้โห
ดูหนังเอ็กมั่งอะไร
ครับอาจารย์
ฝรั่งเมืองนอกมันหนาวไหม
หนาวครับอาจารย์
มันออกมาไม่ได้
ครับ
นะออกมาในเยี่ยวลงไปนี่เยี่ยวเป็นน้ำแข็งเลย
โอ้โห
แล้วมันเลี้ยงหมาไว้
ใช่ครับอาจารย์
แล้วหมาปี้กันอ่ะ
ครับ
ก่อนหมาปี้มันต้องได้กลิ่นฟีโรโมนก่อนหรือเปล่า
ใช่ครับอาจารย์
แล้วมันดมก่อนนะ
ใช่ครับดมก่อน
แล้วมันก็เลียยันตูดเลย
ใช่ครับ
ไอ้ ถ้าทางอยู่ว่างๆหนาวๆมันตื่นเต้นลองดูก็ไปทำแบบฝรั่งฝรั่งมันมีสักแบบเราป่ะ
โอ้โหตายแล้ว ไม่มีฮะไม่มีการถืออย่างนี้แบบเรา
นั้นการจะพูดอะไรมันต้องให้มีเหตุมีผลผู้หญิงเขายังไม่ให้ขึ้นบนเลย
โอ้โห
มีหน้าที่เอาก็เอาเสร็จผู้หญิงก่อนที่ผัวจะเอาต้องกราบตีนผัวด้วย
โอ้โหพระเจ้าโบราณเป็นอย่างนั้นเหรอครับอาจารย์
ขุนพันธ์น่ะขุนพันธ์น่ะอาบน้ำเนี่ยกล้าส่งเสียงมาเรียกขุนพันธ์ลงลงปูปูขุนพันธ์ไม่มีพูดหรอก
อ๋อ ครับอาจารย์
เพราะพูดเดี๋ยวมันยิงใส่เอาทวารมันเปิดไงในช่วงนั้นแล้วคุณ
โอ้โหครับอาจารย์
ลงมาเนี่ยหนังเหนียว
ครับ
มนต์เนี่ยคุณสวดได้ทุกวันนะว่ะ
ไม่
สวดจนขนลุกไหม
ไม่ครับอาจารย์
ไม่ขนลุกวันใดมนต์มันก็อ่อนได้แล้วคุณไปทำให้มนต์มันอ่อนเนี่ย นั้นการสักยันต์เขาถึงต้องสักผสมว่านเข้าไปอีกวันใดมนต์อ่อนว่านยังอยู่ยังช่วยได้หนักเป็นเบา
โอ้โห โอ้โหสาธุครับอาจารย์
แล้วเขาอาบน้ำเนี่ยเขาต้องทำน้ำมนต์วันนี้เขาจะนอนกับเมียเขาดูฤกษ์ดูยามแล้วทำน้ำมนต์ไว้
แน่นอนจริง ครับอาจารย์ ครับอาจารย์
พอนอนแล้วในทวารมันเปิดหรือเปล่า
ครับใช่ครับใช่
พอทวารมันเปิดพอเขาเสร็จปุ๊บเขารีบอาบน้ำเลยก็คงอยู่เหมือนเดิม
ครับอาจารย์ ครับ
ใช่ไหม